โอ้สุดยอด โอ้ใจเย็น
เอาเหรอ
โกกวินงั้นเหรอ
กูควินไงก็กูควินกับบัสเตอร์
เอา ลงแข่งดีกว่าว่ากูกวิน ว่ามันเล่นอะไรง่ายกว่าเยอะ
กูควินกู burst damage นะเว้ยมันไม่ใช่สายธรรมดา
สายที่แบบบางสุดในโลก
ไม่บางถึก
เอา ดูเด็กก่อนแล้วกันนะ
โอ้ แข็งแกร่ง
เปลี่ยนสองไป
นี่กูเตรียมมาเพื่อสายล็อกธรรมดาเลยนะเนี่ย
นี่มันออเรียน
โอ้ยเอ้ยเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
เปิดตาที่แล้วเลย
แสดงว่ามันยังไม่
ไม่เป็นไรหรอกนะ
แตกใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้
แข่งเสร็จเก็บเลย
นี่มันเด็กนอนฟอย
ใช่แล้วไม่มีฟอยล์เลย
ไป
เอ้ยอะไรอะออกอะไรเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเอาใหม่
กันไกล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 
ทำไมตัวดาบมีแค่ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยไป
โอเค
สิ่งที่ผมกำลังงงคือทำไมตัวดาบมีแค่ตัวเดียว
หืม
ไอ้ผู้หญิงดาบอะ
จบ
เทิร์นจั่ว
ตัวไหนนะ
ไอ้ผู้หญิงดาบอะพี่หญิงถือดาบไอ้เกสองอะ
พี่ถือดาบอ๋อฮะเลดี้เหรอ
เออ
พี่ใส่ใบเดียวนะพี่ก็ใส่3หรือ4นะ เข้าเลย
ไม่รู้สิเห็นตัวเห็นใบเดียว
พี่ว่าพี่ก็ใส่
กระเทิร์น
3นะ จะลุกขึ้นมาหลังมาตั้งชั้นไลฟันเตอร์เบส
นี่บัตเบสซีดี
กระจอก
เออใส่เพราะมันฟอยล์เฉยหรอก
ไอ้เหี้ย
ตามจริงก็มี FC นะ
ตี
ฮิตเทค
19ฮิตเทควะ
ใช่เอ้ยไม่ต้องฮิต
อ๋อ
เฮ้ยโอเคไม่ต้อง trigger
โอเค ขอเคส
เอ้ย
ขอเคส
หงายแดม บวก 3,000 ด้วยเอาไป12
โอ้ 5,000
เอาไป14
ฮิตเทค เข้าอีกกูก็ยอมให้มึงหาของอยู่ดีแหละ
กูว่า
กูมีหมื่นกูก็กาดมาตั้งนานแล้ว
สแตนพลังข้าง
ไอ้เหี้ยกูโดนไหลแดมรัวๆเลยเว้ยสงสัยกูต้องใช้เชียร์นี่การจริงๆเลย ไม่กูไว้กาดท้ายเกมเว้ย
เอาไป17จบ
มันเพิ่งออกมาตอนเนี้ย Stand and draw
น่าเกลียดจริงมือ
ไลโท คอ
ไหลดู ตัวติดลิสิตกันเลย
เด็กมึงไม่มีรีไทายแล้วนี่
แวนไง แวนกูไงล่ะ
แค่ตอนลงมาแค่นั้นเอง
เสร็จแล้ว
มันก็ได้แค่นั้นแหละ เบส ได้เช็ค
มิดอยู่แล้ว
มึงเอาอีก
5,000
ผ่าน เฮ้ยมึงเล่นกดพรีเมียมเหรอ
ไม่กูกะจากมือได้
มึงเล่นกดพรีเมียมเหรอ
มันกะจากมือได้อยู่แล้ว
มึงเล่นกดพรีเมียมใช่ไหม
ถ้าแวนเป็นบาเตอร์
มึงเล่นกดพรีเมียมใช่ไหม
แตนโด ไรอันนี้ติดลิสิตเนาะ
ใช่
น่าเกลียดจริง
กระจอกไงเฮียไม่ทำไรพวกไหน
เอาฉันเป็นอัศวินเลย
โง่
อัศวินศักดิ์สิทธิ์ พีจีเลย
มึงแย่กูทำอะไรล่ะ
เปิดเซคันโอ้ เอาไว้16
เอ็งจบ
ว่าจะแพ้ก็ได้
กูเนี่ยไอ้เหี้ยสไตล์ก็ไม่ได้
ไม่ต่างกันนะ
กูจะกักเกตมึงเงี้ยแหละ
กูสไตล์เจ็บเลยกูบอก
เทเลมอร์
อยากได้เกียร์นะ
สไตล์เจ็บใช่ไหมมึงไม่ต้องไต
แต่น้องมีเกียร์เน็กที่แบบว่า
เฮ้ยตีไปก่อน
ปล่อย
แวนไปเลย
เข้าเลย
ฮะ
แต่กี่ใบไม่เทเกมนี้ก็
เฮ้ย
จบละ
จบแล้วน้องอะ
จบละหมดแค่นี้แหละ
แซนดอ มันใช้แบบว่า เคาน์เตอร์บาร์ ยิงได้ไหม
ก็ได้ไง
แล้วก็ไงแดมไปเลย
ก็ได้ไง สเต็ปที่กูเล่นชาโดว์เลยเนี่ย
เออมันต้องอย่างนั้นดิ18แวน
เข้า ฮิตมีเทคไม่มีนี่มา
ไม่มี
ขี้ตาย
คิ
ไอ้กูจะโดนเล่นเกมใช่ไหม
คิ
เอาดิ
ไว้
หิวพลังอะ น่าเกลียดจริงๆเอาไป21พอ15,000
เฮ้ยบัตเบด
จบแล้ว
ปล่อยหัวใจ
โดนเองเจ็บเองว่ะ
ปล่อยน่ารักยิ่งนะ
ใช่เลย
โดนเองเจ็บเองว่ะ
เฮ้ยโกจะแพ้งี้ไม่ได้นะไม่ถูกต้อง
เฮ้ยคุณหลุดฐานกันละ
ฐานก็ไม่มา <laughs> ฐานหาย
คุณหลุดฐานนะ
ก็กูบอกแล้วไงกูเลยไม่อยากสไต
คุณอะได้หลุดฐานแล้ว
สกิล เก็บ
ชอบจริง
ฮะมีสไตล์ skill ด้วยเหรอ
หมี
ๆมี
อ๋อคอสองเหรอ
เอ้ยเปิด 3
นั่นแหละ
เปิด3คอ2เอ้ยอยู่ไหนวะติดอยู่ไหนหงาย
เจ้านายเห็นแล้ว
ก็บอกแล้วไง อยู่ไหนได้รับเทคด้วย
เจ้านายเห็นแล้วว่าเจ้าหลุดฐานอะ
ทำอะไรได้อะ
ก็แค่ยัดโซจั่วจบ
กูบอกเลยนะ ตาหน้ากูสไลด์เจ็บจัดๆกูเนี่ยเจ็บ
ใครเจ็บกูใช่ไหม
เจ็บแบบเจ็บมาก
ปิ้ว 5,000 เบส
เอ้ย
มึงต้องการอยู่แล้วกูรู้
หามัน
กูจะรีบทำแดมมึงดีไหมวะ
นี่
เบส ยัด
เหี่ยวเชียวเว้ย
จั่ว ยัดโซจั่ว
เท่าไหร่26อ่ะ
31
อุ้ยบวก5,000ได้ไง อ๋อขี้ฐานเฮ้ยใช่เลย
อ้าว
ขี้ฐานใช้ได้เหรอ
อีญี่ปุ่น
ก็กูวินไหม
เอ้ยมันเป็น
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่มีตัวเล่น
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงต้องการอะไรจากสังคมวะ
ก็กำลังงงอยู่
แค่เบสตัวเดียวในประกาศขนาดเนี้ย
3เป็น
ผมเจอสลิปมาผมบอกแล้ว
โน
2 2 1เป็น30,000ปึ๊บ skill ขอโซ่
31
แป๊บนึงดิ นี่บวก10,000ไปเลย
กี่ได้
รอหน้าหนึ่งที
ถามจะได้กี่ได้ กูจะได้จ่ายถูก
เป็น20,000 20,000บวก15,000 35,000 35,000บวก15,000เป็น50,000
เจ็บเล็กน้อย
สี่ได้
50,000บวก9,000
มิด
50,000
เป็นเหี้ยอะไรการแค่บัตเตอร์ตัวเดียวพาแวนพาแวน
เจ็บเล็กน้อยนะ
กูกวินกูมาแล้วมึงไม่เห็นนะเมื่อกี้ กูกวินกูมาแล้วนะ
ก็เปิดเจ็ตเบรกแล้วไง
กูกวินกูมาแล้วนะ
กูเปิดเจ็ตเบรกแล้วเพื่อน
เออไหวอ่ะ
สแตนแอนด์ดอ
ความเศร้ากำลังเข้ามาหาคุณ
อย่าให้ฉันรอด
ดูมือหน่อยสิ
สไตล์
กี่ใบนะ เฮ้ยจะรอดไหมนะ
กูไม่รู้
แกสล็อตฟีเซเวอร์สไตล์สกิลหาบาเตอร์บราสเบรดเอ็กซี
อย่าให้ฉันรอด
คอมาเลย ตีไป3 3 4ได้2คลิไงเดียม
3 3 4ได้2ขี้เจเนเรชั่นกาโต
ยังไง
ไอ้เหี้ยมือมีแค่ใบเดียวพอมึงอ่ะ ชิบหายละ
3 3 4ได้2คลิ2คลิ
กลัวกูไม่น่ารอดแล้วไอ้เหี้ยเกมเร็วไง เขาบอกว่าไอ้เหี้ยโกบองเล่นกากที่ไปผ่านกูไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยคุณจะจีกลับไปไหนล่ะจะเลวี่
เออกูไม่มีเลยให้เก็บไง
3 3
น่าเศร้านะครับ
26
3 3
2ได้
อันนี้คือ2ในเหรอ
เออ26 1 ได้
26 3 6 1ใน
3
3
อะไรคือมึง
3นะ เอา3นะ
เอา2เอา2เอา2
เอา2เอา2
เออ
ชี้
เฟิร์ส
ชี้
ดอแวนจัว
ไอ้เหี้ยนี่
จะเข้าไหมนะชี้
อีกใบนึง โชคชะตาใส่คอเรีย
ไม่มีทาง
อ้ายริวมาทำ
กูบอกมึงเลี้ยว
เอาไป 16
อาจารย์ลูกศิษย์นะ
16 หมื่น
เอาไป 11เอ้
ลูกศิษย์เลย
50,000
ย 5,000จบเลย
สไตล์แอนโดร
มึงรอดได้ไงดีอ่ะ
ก็กูบอกมึงแล้วไงไลโท
ยังไงมึงก็ไม่ชนะกูหรอก
อัศวินแห่งแสงอรุณกูฟินสไตล์
พี่แพ้เข้าตั้งแต่ขายไม่ขึ้นมือแล้ว
ใช่เหรอ งั้นพี่ก็ขอสเปรย์บอร์ดสักหน่อย
เฮ้ยตามจี
ไม่นะ
สไตล์สกิลครับ
บักคันนะ
มันจบแล้ว
ขอการ์ดตามจี
ไม่หรอก
เปิด 4ครับ
โซน ว้าว
ครับผมคอโคเอลไว้ข้างหลัง
เฮ้ย
ตัดด้วย
เอ้ามึงไปเอาถ่านมาจากไหนวะ
ขุดได้ใช้มาได้เช็คมาเมื่อกี้
ได้เช็คมาเมื่อกี้ไง
มันหล่อเท่อยู่
เปิด 5ฉันจะเอาชนะคุณคอ
ไม่ได้หรอก
เอ้ยเอาไว้ทีหลัง
เจ้าไม่ชนะบัตเตอร์เบดหรอก
คอ คอ
มันแค่เด็กชินเอ๊ะชื่ออะไรวะลืม
คอ
เออชินโดถูกแล้ว
คอตัวนี้ชี้ตัวนี้กลับเข้าใต้กองจบเทิร์นเด้งขึ้นมือ
ชินโด เซนโดไอจิ
ชินโดแล้วชินโดจากไหนวะ
ชินโดโคโน่อะ
ชินโดไอจิ
อันนั้นชินโดโคโน่วะอันนั้นมันเซนโด
ชินโด
ชินคุณชินไงชินโดอ่ะไอที่เล่นบูราไง
อ๋อเจ้าของร้านอะนะ
เออยัดโซ
คุณชิน
ยูไนท์ของตัวนี้ยัดโซเปิด 3
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่มาดีกว่าเอาคอฟอมาดีกว่า
คอ ยูไนท์บวก3,000 เอ้ย ฉันน่ะ ก็แค่จะแพ้เฉยๆงั้นกูก็ขอสเปรย์บอร์ดมึงให้หมดเลย
เฮ้ย
พี่ต้องแพ้เขาด้วยเด็กเอาตายดิพี่ไม่ใช่
ไม่มีทาง เบส
มันก็เบียดทั้งสนามนะจะตีกัน มัน <laughs> ก็เบียดทั้งสนาม
เบสเอาเบสธรรมดาเนี่ย มึงจะการอีกไหมล่ะ เออไอ้เหี้ยสักทีเหงอะมึงอะ เอ็กซี
เอ้ยน่าเกลียด
เอาดิ เปิด เซคัน
กูบอกเลย
ว้าว
ไอ้เหี้ยไม่มีคำว่าฮิว ยังไม่หมดแวนการ์ด
เออพีจี
การ์ดพังหมดแล้วตอนนี้
ยังไงเจ้าก็ไม่ชนะ
damage อะไม่ต้องรีบยัดโซเขาด้วยชาร์จ skill ตัวนี้โดดขึ้นมือ
จบยังจบยัง
เปิดเอนโต
สแตน
เขาจะกลับไปดูไหม
กู
แอนดรอ
จะรอดให้มึงดูไว้ทุกคน
จะว่าไป
ฉันจะรอดให้ดู
ฉันนั้น
ฉันจะรอดให้ดู
ถ้าลองไว้ที่ชื่อใหม่ก่อนดีกว่าเข้าใจ
สไตร์
กูจะรีดกองตัวเองเว้ย
วิธีการเล่น จะตายเพราะกล้องเลย
แก่สล็อต
กูจะรีดกอง
สายสกิล บาสเตอร์
ฉันจะรีดกอง
คิดไม่ออกบอกไงสล็อต
ใช่แล้ว
มึงไปพูดกับน้องมาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ คำนี้ใครๆเขาก็พูดกัน
อะไรวะ
เออ
ไม่รู้จะเล่นอะไรเล่นแกสล็อตแม่งเลย
คอหงายแดม บวก 2,000 เอ้ยบวก 3,000
ก็มาดิครับ
โคตรง่ายเลยหงายตัวเองตีสีได้
ผมจะสู้ให้คุณดู
ไงโซชาร์จ
คือ skill มันง่ายเกินไปหงายตัวเองตีสีได้เนี่ย
ผมจะทำให้คุณได้เห็น
เอ้ย
ว่าผมน่ะก็ชนะคุณ
เอาไป19
ล้านหนึ่งอะ
19ขอหมื่น
เออ
skill ของกูกวิน
ทำไรอ่ะ
คาร์บัตโซเปิดสี
เอาหนึ่งตัวปะ
ใช่เลี้ยวซูพิเลียนคอลงจีการเดียน
ซูเปอร์การ์ดคอตบาร์ คอโซบราสเบต ไงเดิม
ผมจะทำให้คนได้เห็น
ซื้อมาก็ใส่แค่ใบเดียว FC01 น่าเกลียดจริง
แล้วมันมีกี่ตัว
มี4ไงกูซื้อมา4
เอายื่นของผมหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรเอาไป 12
อีขายของเก่ง
เอาไป12
การ์ด
เอาไป33 4ไหล2ขี้ง่ายเดิม
Perfect guard
การเฟกการ์ด
น่าเกลียดจริง
yeah
ถ้าใช้ได้สแตนแล้วก็
มาสิ
เฟิร์ส เซคัน เติร์ดขี้วัตเตอร์เบส
สแตนโต
ขี้โอ้ยน่าเกลียดจริง
ฮ่าฮ่า
ไฟนอลเทิร์นไปกาดไปเลย
Stand and draw กูมีแค่บาทเดียว
ไฟนอลเทิร์น
แล้วแม่งมีแดมแค่นั้น
เฮ้ย
สไตล์กูจะสู้ไอ้สัส damage อะมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับกู
โอ้ยคอดำจี
เฮ้ยน่าเกลียดอะตัวเนี้ย
มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับกูตีเบส
ปล่อย
เอาเอ้ยมันขยะแต่ยูแอน
ขยะ
เดเซฟ
ตี
รอหน้ามันสกิล
skill ทำงาน
พีจี
จับคู่นี้ยัดโซก่อน
เฮ้ยปล่อยดีกว่าฉันปล่อย
เปิด7หาเคออส
เฮ้ยไม่ใช่คนละเด็ก
มึงเห็นนี่ไหมศิลามึงเห็นนี่ไหมทุกคนมึงเห็นนี่ไหมทุกคนเห็นนี่
โคตรสกูเลย
ทิกเกอร์กูเห็นแล้วฮิว
ไหม สเปรย์ครับสเปรย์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 
ใช่ไหม
สเปซไม่ใช่มันไม่ใช่ยูกิหรอกเหรอ
เฮ้ย ไปนะสแตน
skill ตัวนี้ไม่เห็นตัวนี้ลงมาเก็บ บวกพลัง5,000
รอที่
แล้วได้จั่วด้วย
อันนั้นอยู่ในบวกเท่าไหร่นะ
3,000
เอาไป
3 ล้าน
บวกเกาเมื่อตีบวก5,000ด้วยแต่มันยังไม่ตีไงแต่ก็บวกให้กูเลยนั่นแหละเดี๋ยวแม่งก็ตีเดี๋ยวมันก็บวกอยู่แล้ว จั่วก่อน
ฉันอยากได้แดมอ่ะ
กิสลีโด
ขอขี้อ่ะขอขี้อ่ะ
ทิปเปิลไดเฟิร์สชิคฮินทิกเกอร์ฟื้นฟูดึง damage ส่งพลังให้กับ
ขี้ดิ เอ้ ย
โกบดุก ขี้แวนพลังโกบดุก
เอ้ย น่าเกลียดพีจีอีกแล้ว
โอ้ไม่ขี้แกวะ
เธอหน้ากูรอดแล้ว
ขี้พลังเวท
เขาตีแรงนะไม่ใช่เบานะบอกรอดเนี่ย
โจมตี
เท่าไหร่บวกหมื่นอ่ะเอ้ยบวก20,000อ่ะ27
27
ตัวเนี้ย PG ไปน่าเกลียด
เฮียจบไปแล้วทิ้งมึงอะ จบได้แล้วโจมตีมาโจมตีบวกอยู่ไหนบวก5,000 13
ก็กูบวกให้มึงแล้ว
จะเอากูจะเอา14 17 21
21แค่นั้นเหรอ
ขอหมื่น
damage เบาแท้
เอาไป
มาจบ turn เมื่อ call 3ใบหรือมากกว่า counter charge soul ไอตัวนี้ soul counter charge ฉันจะรอดให้นายดู
แลนแอนโด
แล้วตาหน้าเรามาวัดกัน
มันแพ้แน่นอน
ฉันจะไม่แพ้คุณ
ไม่หรอกนะ
คุณไม่มีตัวเล่นแล้ว
สไตล์
ไอ้เหี้ยดี
มีเยอะบอกเลยว่ากูมีเยอะ
กูตัดตัวเล่นมึงเยอะแล้วนะเว้ย
กูมีเยอะ
มือเขาหนา
คิดไม่ออกบอกแกนตลอดอีกแหละ
ตาจริงว่าจะเล่นแกนเอ้นั่นแหละเอาเปรียบเลย บัตรเบสฉันหมดโอ้ my god
กองกูมีเท่าไหร่วะเนี่ย
กูบอกเลยว่า trigger กูทางนั้นอะ
มาดิไม่กลัวหรอก
มันคือการเช็คกองเว้ย
มาดิมากูไม่กลัวหรอก
คอริว
Perfect Guard ก็มีกลัวอะไร
เก็บบัตเบด
มีครับมีครับ มีไหมครับ Perfect Guard
เก็บบัตเบดนี่ บวก5,000ขอริว ขอ
ตัวไม่ฉีกอะไรได้ด้วยเหี้ยโคตรโกง
อย่างน้อยบัตเตอร์เบดมันก็หมดแล้ววะ
ยังเพราะกูเพิ่งเก็บไปไงล่ะ
ไอ้เย็ดแหม
เฮ้ย
เป็นการหัวเราะชั่วร้ายมากเลย
เอาไป19
damage check
หัวเราะโคตรตัวร้าย
critical ให้หมดทั้งหมดของแม่งก็
เอ้ยตีไม่เข้ากันละ
มึงเอาสิมึงเอาสิมึงเอาสิ
trigger หยุดโลก trigger หยุดโลก
ไง
เดี๋ยวบัตเบดแม่งก็ได้ trigger ไอ้เหี้ย
กูบอกเลย trigger กูทางนั้นอะในกองอะที่กูเช็คไปเมื่อกี้เนี่ย
trigger หยุดโลก
อย่าให้ฉันรอดบอกแค่นี้อย่าให้ฉันรอดใน turn นี้ คุณจะเป็นผู้ที่พ่ายแพ้แทน
เอาไป33
ไปก่อน
คังเซนกัด เฮ้ยแม่บัวขาวไม่ใช่
trigger แน่นอน บัตเตอร์เบด บัตเตอร์เบดมีเท่าไหร่5บัตเตอร์เบด
เบด
บัตเตอร์เบด
20,000 20,000เอง22,000 2ที่เองเบาๆหน่อย
อันนี้มันบวก 3,000 ของมันด้วย
กูจะกันให้ดู
32
32 3 ขี้
32กูยืนตรงนี้5,000 32เนาะ
3ขี้ เบาๆหน้าแค่3ขี้เองไปต้องฮิว2ใบ
Generation Guard ไม่ยอม
32กูลุกได้อีกรอบนึง
เซรามิไป
กูลุกได้อีกรอบนึงไง
เข้าใต้กอง
25
ดูการ์ด5ใบ
ข้อสองข้อสองมากาเก็บตังกัน
โอ้
โอ้ได้เกานะได้เกานะเธอน่าจั่วตายนะ
โอ้ย
อันนี้31
ก็เก็บสูตรมากาเก็บได้
ไปหนึ่งก็อยู่แล้ว แต่กูลุกอีกรอบหนึ่งไงล่ะ
ก็แค่มีลูกไงล่ะเจ้าจะเอาไว้นะบอกเลย เด็กจะเอาไว้นะ
คาตบะกลับกองสแตน
เดี๋ยวคิดก่อนนะ เดี๋ยวคิดก่อนนะ เดี๋ยวคิดก่อน
จดแล้วตอนนี้จดแล้วจดแล้ว
จนมุมแล้วกูเนี่ย
กูบอกเลยว่าที่กูเช็คมาเพราะกูเช็คมาหมดแล้ว
skill ของ PG
เอาไป
Counter Charge
คิดถึงตอนที่พี่สามารถชนะไดเมนชั่นได้
32
ชนะ dimension อย่างนั้นเหรอ
มันได้แค่ 200,000 นะ
32 4 ขี
32
4ขี
32 26 31 skill ของกูวินกูไม่ยอมหยุดโลกอยู่เท่านี้หรอก
ทิกเกอร์หยุดโลก โอ้5,000เนี่ย
เอาไงก็กูเอาแค่เนี้ยทำไมอ่ะ
21แล้ว
เท่าไหร่นะ32
32 21แล้วนะ
11แล้ว
intercept แล้วก็
26
26แล้ว
ป้องกัน
3เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยรอดวะ
เอาไป 16
เออ16
skill กูไม่ยอมกูไม่ยอม
ขอ
เด็ก
ไอ้เหี้ย
5,000 ขอแค่เอ้ยจบเทิร์น
เอา ยังไงพี่ก็แพ้พี่จั่วถ้าเกิดพี่ตีสดอะรอดเอ้ยไม่รอดจริงดีกว่า3ใบ
มือมีเท่าไหร่
เอาเด็กเอาตายพี่เด็กเอาตายเดี๋ยวพี่เชื่อผม
7
ตีสดไปเลย16
กูจะมีศักดิ์ศรีด้วยตัวกู
ก็ชิง2ใบ
อุ้ยเด็กกายกูเปลี่ยนดาว
Stride Generation กูจะมีศักดิ์ศรีด้วยตัวกู ประกายดาบแสงอรุณกูกวิน
ตายดีกว่าเด็กเอาตาย ดีกองเหรอไม่มี
ไม่บวก
Stride skill
มันไม่มีดีกองนี่
ดูสองไม้บนสุด คอ
คาร์บาสไหม
เอาสิครั้งเดียวด้วย
บวกหมื่นละ
ใช่แล้ว
สงสารเขานะครับ
แวนบวกหมื่นไม่ใช่เหรอ ไอ้พวกนี้บวก5,000
กูลืมไปปกติกูกดมากกว่าหนึ่งไง
เฮ้ย
ขอหมื่นมึงมีการ์ดอยู่เลยไอ้เหี้ยมึง trigger 3ลูก
เอ้ย เอาไป เอ้ย เจ๋ได้เลยชักก็ต้อง
ทรมานชิบหาย
โน่ไอ้เหี้ยไฟเสียเนี่ย
อันนี้ไปคาร์บาส
เดี๋ยวกูดูไฟล์ก่อน เฮ้ยเพิ่งได้18 นาที
บวก
ได้คลิปหนึ่ง
20,000
กู
บวก20,000
Counter Charge ประทังชีวิตได้เช็ค
46 46 56
ครับผม
หลุดหายไงล่ะ
ไอ้เหี้ย หลุดฐานจะตายเนี่ยไอ้แต่กูอยู่ได้ถึงขนาดนี้กูแข็งแกร่งมากเลยนะเว้ย
ดูสิที่เหลือกูคือทิกเกอร์แล้วกูบอกไว้เลย
ไอ้เหี้ยแม่งปั๊มรีดกองโหดดีกว่าคลิปก็ได้วะ